สวัสดีมาดูผลคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ จะเป็น 2 ตัวล่างนะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัวนะครับ คือผมจะใช้เลขชุดที่ 1 เป็นหลักนะครับ มันมี 2 รอบไต้หวันกับเกาหลีเดี๋ยวมาดูกันกลางคลิปนะครับ แล้วก็เลขของวันจันทร์ครับคือเลข 64 นะครับ เลขกลางครับ 40 ถึง 64 ถึง 88 นะครับ ก็ตามนี้ครับ ตามในไลน์กลุ่มนะครับ เนี่ยนะครับไลน์กลุ่มนะครับ ไต้หวันและเกาหลีนะครับ 40 ถึง 64 ถึง 88 นะครับ อันนี้ครับคู่ไต้หวันและเกาหลีวันที่ 23 นะครับ 2 ตัวล่างนะครับ เลข 40 ถึง 64 ถึง 88 นะครับ ก็ถูกไต้หวันนะครับ ไต้หวันปิด 2 ตัวล่างที่ 57 นะครับ ส่วนมันมี 2 รอบก็ต้องแนะนำตามนี้ถ้าได้ถามในไลน์กลุ่มก็แบ่งปันกันไปปีละ 600 บาทนะครับ ก็ตามกันได้ไปเรื่อยๆนะครับ ปีหนึ่งค่อนข้างนานไม่ต้องรีบร้อนมากนะครับ ถูกไต้หวันคือหยุดนะครับ ไม่ถูกทบมาที่รอบบ่ายนะครับ ไม่ทบมาที่เกาหลีนะครับ เป็นทุนรวมแบบนี้นะครับ พอถูกรอบ 2 ก็ยังจะได้กำไรตามนี้อยู่นะครับ และทั้งที่แทงในเว็บที่จ่าย 94 95 ยอดถูกจะได้เยอะมากกว่านี้นะครับ แล้วก็มาเดินครับ เริ่มเล่นหุ้น 1 ชุดตัวละบาท 2 บาทแนะนำมีทุนสำรองอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นไลน์ ID ผมนะครับ ท่านใดอยากทักทายไงทักได้นะครับ เหตุผลที่ต้องมีทุนสำรองคือยังไงก็ต้องมีวันที่มันหลุดครับ หลุดก็คือปลอดภัยสุดคือแนะนำว่าหยุดก่อนก็ได้ครับ หรือท่านใดจะตามอัดเลยก็ได้ครับ แต่ว่ามันจะเปลืองทุนปลอดภัยที่สุดคือหยุดก่อน 1 วันรอเลขมันเข้าแล้วค่อยอัดตามนะครับ อีกอย่างหนึ่งหุ้นทั้ง 4 ชุดก็ ไปเลือกดูเอาเองนะครับ ชุดไหนชุดไหนเดินดีเดินมากเดินน้อยนะครับ เพราะในระยะเวลา 1 ปีค่อนข้างนานครับ ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนะครับ โอเคนะผมก็จบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ